เราก็อยู่กันที่เกาะขามแล้วนะครับ
เกาะขาม ดังมาก
วันนี้เราอยู่ที่เกาะขามนะครับ
แล้วก็มาถึงเกาะขามแล้วนะคะ
ดูเขาเล่นน้ำกันอยู่ บรรยากาศดีมาก
ร้อน
แต่ค่ารถค่าเรือก็ไม่แพงสักเท่าไหร่ ค่าเรือก็300ใช่ไหมไปกลับก็ค่ารถ ก็ประมาณ180จากกรุงเทพที่หมอชิด2แล้วก็นั่งรถต่อมา นั่งโบ๊ทมาอีกหน่อยหนึ่ง100 กว่าบาท คนละ2คนก็คนละ50จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะคือร้อนอบอ้าวมาก
มันร้อนแต่ว่าบรรยากาศมันก็ดีที่เราก็อยู่ที่ป้ายเกาะขามนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นวิวของภูเขานะครับ
เกาะขามค่ะ
แล้วก็จะมีเรืออยู่ตรงนู้น เอาไว้ให้เรากลับบ้านทางฝั่งนั้น จะเป็น ทางเดินเพื่อไปเล่นน้ำไปเล่นทะเล เปลี่ยนเสื้อนะครับ ตรงนี้จะมีปลา ตอนนี้เนี่ยอากาศถามว่าร้อนไหมมันไม่ได้ร้อนมากเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไป ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น ท่าเรือแล้วก็มองออกไปเนี่ยจะเป็นภูเขามี เกาะหลายเกาะเลยนะครับแต่ที่เราอยู่ก็เป็นเกาะขามที่เรารู้กัน นี้ก็มาพายเรือนะครับ นี่อุปกรณ์เป็นยังไงบ้าง
น่ากลัวมากค่ะ ซ้ายหรือขวา
อยู่ตรงนี้แหละ วันนี้ก็เล่นน้ำเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกาะขามนะครับจะมาเที่ยวก็สามารถที่จะนั่งรถมาได้ไม่ไกลจากกรุงเทพ แค่ต้องนั่งรถข้ามเกาะมา ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ลงเรือเพื่อที่จะไปขึ้นไปทางฝั่งนั้นนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นวิวดีครับผม
บ่าย3 4เขา
เอาละครับ ก็เกาะขามนะครับที่เรามาเที่ยววันนี้นะครับ ก็วิวสวยงามมาก สิ่งที่ประทับใจก็คือเรื่องของการเช่าการบริการเนี่ยของกินมีครบ ใครที่อยากมาผมแนะนำเลยใน one day trip นะครับ ในงบค่าเรือเนี่ย300เอาตีไปไม่ถึงพันนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ให้ 4.5 ดาวเลย ที่ตัดไป 0.5 ดาวอาจจะเป็นเพราะแดดมันอาจจะรุนแรงไปหน่อย เพราะผมอาจมาช่วงบ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ